คือเขามีเพจติดตามมีการส่งรถลูกค้า พอดีผมไปพ้อเพจหนึ่งเราไปส่งลูกค้าล่ะผมมักผม มักล่ะผมก็เลยโทร ติดต่อทางเต็นท์เขาว่าการดำเนินการเอกสารจังไดล่ะผมก็เลยถือใจคันนี้นี่ที่จอดเห็นอยู่เทเลอร์ทลานี่คันที่ขาวๆนี่ ผมก็เลยไปเฮ็ดสัญญา สัญญาปุ๊บล่ะถือใจแล้วก็ทำสัญญากันสัญญาแบบมันเรื่องพัน ดาวแค่ห้าบาทนะครับผม ละเขาขับมาส่งจากอุบลมาหาปราสาทเลย ถ้าตีเป็นกิโลประมาณร้อยกว่าโลนะครับประมาณร้อยยี่สิบเก้าโลถ้าถ้าถ้าผมจับไม่ผิดนะ เขาบริการดีครับผมลงทุนแค่ห้าบาทนะครับในรถขั้นบางงามนะน้ำมันเต็มถังพร้อม
บริการดีมากเลยค่ะ ดันดัน <laughs> ให้คำปรึกษาดีแนะนำดีค่ะ คือ แนะนำดีค่ะ ก็ก็อย่าง ให้คำปรึกษาดีค่ะ ไปถามมาหลายเต็นท์คือเขาก็เอ่อพอเราบอกไปอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ให้คำแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัดบทเราไปเลยเอกสารอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือที่นี่ก็คือแนะนำดันลูกค้าทุกเคสค่ะ ค่ะ
ก็คือสภาพดีนะคะ บริการดีเยี่ยมมากค่ะ
ออกรถกับหนุ่มอุบลได้เงินแค่ห้าบาทออกรถนะครับ แล้วก็ได้เงินคืนสูงสุด สามหมื่น แล้วก็ของแถมอีกมากมายนะครับ แล้วก็น้องๆเขาบริการดีมากหลังการขาย
ก็คือแนะนำมาครับบริการดีมากเลยครับ
ครับออกรถได้จริงนะครับ ออกรถได้ ห้า บาท ออกรถได้จริงแน่นอนนะครับ
ค่ะ คนต่างจังหวัดสามารถซื้อได้จริง ๆนะคะ แล้วก็ซื้อง่ายค่ะ น้องเขาบริการดีดีมากด้วยค่ะ
ฝากร้านอุบลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ออกรถง่ายอนุมัติเร็วค่ะ
ประทับใจค่ะเรื่องการต้อนรับค่ะ การต้อนรับนะครับ มาออกรถกับหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ได้ค่ะ ออกง่ายค่ะ บริการดีค่ะ
ก็ไม่คิดว่ามันจะออกได้นะคะ แต่ก็ลองไปดูเออก็บอกว่ามันออกง่ายค่ะรถ
แล้วออกง่ายจริงไหมออกง่ายจริงค่ะ
ดีใจแห้งหลายค่ะ เพื่อนให้ออกรถห้าบาท
ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่โทรหาเซลล์ค่ะ ติดต่อสอบถามรถเขาให้คำแนะนำในเรื่องรถ แล้วก็ราคารถการใช้รถอะไรต่างๆ เซลล์บริการดีมาก แล้วก็จนตั้งแต่เริ่มแรกสอบถามรถสินค้า สอบถามสินค้า แล้วก็จนถึงวันสุดท้ายที่น้องเข้ามาส่งรถ ประทับใจมากเลยค่ะ บริการดีขนาดยังไม่ได้ใช้รถยังบริการตั้งแต่การเริ่มขายและก็หลังการขาย แล้วก็รถวันที่มารับรถก็คือรถสภาพดีเยี่ยมค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถสภาพมือสองแต่คุณภาพข้างในข้างนอกนี่เหมือนรถมือหนึ่งเลยค่ะ ก็คือไม่เสียใจนะคะที่ใช้บริการกับเต็นท์นี้นะคะ
ในการออกรถครั้งนี้นะคะ พี่เซลล์บริการดีมากเลยค่ะ แล้วก็ หนุ่มอุบลเนี่ยก็ส่งรถส่งมอบรถให้สวยมากเลย
มั่นใจ มั่นใจว่าที่เต็นท์หนุ่มอุบลน่าจะโอเค แล้วก็
ก็อยากอยากรู้อยากลองเหมือนกันว่าจะออกรถห้าบาทจริงหรือเปล่า อ่าคำถามแรกเลย ออกห้าบาทจริงหรือเปล่าวะใช่ไหมคะใช่อ่าคำถามแรกเลยลูกค้าถามกันเลยพี่ได้ใจก่อน ออกห้าบาท ออกจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะคำถามที่ผุดขึ้นมาเลยใช่อ่าพอผุดขึ้นมาปุ๊บวันนี้ได้เลิกและรับรถและ จ่ายรับรถห้าบาทจริงๆไหมคะ
ใช่ค่ะ บริการดีเยี่ยมมากค่ะ
รายได้น้อยก็ออกรถได้จริงๆครับ เงินเดือนแค่ห้าพันก็ออกรถได้ครับขับรถได้ครับ
ออกง่ายค่ะ พี่กล้วยดันสุดๆเลยค่ะ
มาส่ง รถฮอดบ้านจริง ๆ ค่ะ แล้วก็บ่มีการใช้จ่ายอิหยังค่ะ ดีค่ะ ดีจริง ๆ ค่ะ
เปิดเบิ่งใน YouTube เห็นคนศรีสะเกษบ่ฮู้ว่าอำเภอหยังไปไปเอารถ จากหนุ่มอุบล เขาว่าห้าบาทก็เลย ติดใจเลยไปเบิ่ง ก็เลยมักกันนี่ก็เลยจองเลย ห้าบาทอีหลีน่ะ
ออกรถง่าย เร็วอนุมัติไว เห็นผลภายใน สาม วันเลยค่ะ
การบริการก็ดีครับผม เช็คให้ทุกทุกอย่างครับผม
ทุกอย่างครับข้างในเปลี่ยนมาเบิด คือถูก ถูกใจแห้งมื้อนี้
รู้จักทางเพจค่ะ ทาง Facebook ค่ะ ก็เลยทักมาถามค่ะ เราก็เลยเข้ามาดูรถค่ะ แล้วทีนี้ก็ตกลงซื้อค่ะ
หลานของพ่อแนะนำ เพิ่นเคยไปออกมาบ้านนี้เพิ่นก็ว่ารถ อ่าร้านหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ คุณภาพสูง ถึงสิเป็นรถมือสองเพิ่นก็จัดมาแบบงาม แบบหรู และก็บ่เคยมาโกหกพี่น้อง
ออกรถกับหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ รถดีคุณภาพเยี่ยมครับ แนะนำนะครับ
ก็ตอนแรกก็ดูดูได้หลายเพจมาครับ แต่เอิญไปไปเลื่อนไปแล้วเจอเพจกำลังไลฟ์สดของของคุณกล้วยครับของทางเพจหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์แล้วเราก็ดูไปแล้วรู้สึกว่า การจากรีวิวของลูกค้าหลายๆท่านด้วยที่มารีวิวหน้าเพจนะก็เลยเลยสนใจลองก็ที่แรกก็ขับดูที่ขับดูหน้าร้านก่อนเนาะก่อนที่ตัดสินใจก็ไปดูรถที่หน้าร้านเพราะว่ารถก็มีให้เลือกเยอะด้วยราคาก็ก็ถูกจับต้องได้ด้วยครับอย่างคันเนี้ย ก็แค่ผ่อนก็ละสามพันห้าบาทเองก็ถือว่าถูกเทียบกับราคาเต็นท์อื่นดูแล้วครับ
ครับคำว่าออกอยู่นี่มันก็เอกสารมันก็ง่ายคือแบบพนักงานมันก็ ซอยดีนะครับ
ครับผม
แบบว่าดันให้ผ่านนะครับง่าย
ครับมาออกรถที่หนุ่มอุบลนะครับ ออกรถแค่ ห้า บาทนะครับ ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจริงๆแล้วได้รับลอตเตอรี่แถมมาอีกหนึ่งใบนะครับผม ก็ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจริงนะครับผม ไม่เชื่อก็เข้ามาลองดูได้นะครับผมที่หนุ่มอุบลนะครับผม
พูดถึงไม่ไม่ได้แบบติดต่อพี่กล้วยแบบยังไงเดือนสองเดือน อันนี้จะเกือบครึ่งปีค่ะ ที่แรกก็คิดไม่คิดว่าจะได้รถนะคะ คือแบบ ทำไปทำมา ได้รถเฉยแบบพี่กล้วยดันให้สุดๆค่ะ แกดันทุกคันจริงๆค่ะ แกช่วยจริงๆค่ะ คือกรณีของหนูไม่มีอะไรที่นงที่นาใบนาก็ไม่มีค่ะ แต่ได้อะค่ะ มีอาชีพก็ได้อะค่ะ
เพิ่นบริการดีใช้งวดก็บ่มีปัญหาดอกครับ
ประทับใจไอ้การบริการแล้วก็ มัน มันเหมือนที่เขาโฆษณาไปครับว่าไม่มีดาวน์แล้วก็ได้ ทอง
ค่ะ ที่นี่ออกรถ ห้า บาทจริง ๆ นะคะ
ใครสนใจติดต่อหนุ่มอุบลนะครับเด้อ สุดยอดเลย
เอารถมาส่งฮอดบ้านเลยบ่มีค่าใช้จ่ายหยังจักอย่าง น้ำมันเต็มถังพร้อม
ไปดาวน์รถอยู่เต็นท์รถไอ้ NUMUBON CARCENTER เพิ่นให้ดาวน์ห้าบาทอีหลีค่ะ ไปบ่ถึงอาทิตย์ค่ะ ได้รถมาใส่เลย
ดิฉันเป็นคนจังหวัดเลยค่ะ สามารถออกรถได้เลยนะคะ ง่ายมากค่ะ ประทับใจมากค่ะ